Let's go มื้อนี้เราจะเดินทางจากหลวงพระบางไปนครโฮจิมินห์ ซึ่งเริ่มต้นจากรถไฟ ตอนนี้ก็กำลังท่ารถไฟอยู่ และแล้วก็ท่ารถไฟ ท่าแล้วท่าอีก โอ้ยในที่สุดรถไฟก็มา เมื่อรถไฟมาฮอดแล้วทุกคนก็พากันขึ้นรถไฟ และบางคนก็ยังบ่ได้ที่นั่งเทื่อ โอ้ยเราก็สู้ชีวิตขนาดเนาะ เมื่อได้ที่นั่งแล้วก็โอ้ยทำท่าแอ็กตอก acting กินลมชมวิวถ่ายรูปน้อยหนึ่ง ว่าซั้นเดะ สุดท้ายแล้วก็ได้วิว โอ้ยอยู่นำธรรมชาติ ทุ่งไร่ทุ่งนาว่าซั้น และแล้วเราก็เดินทางต่อด้วยยนต์ แต่ว่าอากาศก็จะบ่เป็นใจปานใดเนาะ ฝนฟ้าฝนร้องฝนตก แต่ว่าในที่สุดเราก็มาฮอดจนได้ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มลงสนาม และแล้วเมื่อเรามาฮอดเวียดก็จะยืนงงน้อยหนึ่ง เพราะว่ารถจะหลายแรง